สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Fonkaew Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูความลับของม้ากันเนาะว่าม้าเนี่ยนะคะ มันมีความลับอะไร ก็วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ศาลเจ้าเนาะ เพราะว่าในศาลเจ้าเนี่ยมันมีม้านะคะ ไปดูกันเลยว่าม้าเนี่ย มีความลับอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวเราเลิกกินดังโงะก่อน นี่จ้า เราก็ไปขี่ม้าเลยนะทุกคน ขี่ม้าขี่สิ ขี่ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตหาที่ขี่ก่อนนะ นี่ขี่ได้แล้ว เราก็จะขี่ได้แบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่ามันเบสิกเกินไป อย่างแรกเนี่ยให้ทุกคนนะคะ จูงมือม้าก่อนนะ นี่จูงมือม้า นี่มันก็จะได้ม้าในร่างคนนะคะ ไม่ใช่ดิ คนในร่างม้า พูดสลับกันเลย แล้วเรานะคะก็ขี่ม้านะ เดี๋ยว หาที่ขี่นี่ตรงนี้นะคะ ไม่ได้ขี่ อ่ะ ก็จริงๆนะทุกคน เดี๋ยวเราขออนุญาตปรับกล้องก่อนนะ แบบนี้ทุกคนน่าจะเห็นกันแล้วนะคะว่ามันเป็นนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวไปกันเลย ก็คือม้ามันก็สามารถวิ่งได้แบบนี้แล้วเราก็กระโดด ม้ามันก็จะวิ่งได้เองตามธรรมชาติ ว้าว ทุกคนดูดิมันน่ามหัศจรรย์มากนะคะ แล้วก็กดขี่ครั้ง เราจะเปลี่ยนทิศทางของมันก่อน นี่ทุกคน วิ่งไม่สนใครเลย เราวิ่งตามไม่ทันเลยทุกคน เดี๋ยว ทุกคนดู เดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆ ดูดิ คือแบบ ม้ามันไม่สนใจเลยทุกคน อะไรเนี่ย อะไร โอ้โห วิ่งแบบ เป็นนักกีฬายิมนาสติกเลยทุกคน ดูดิ วิ่งไปไหนเนี่ย โอ้โห ทุกคนดูมันวิ่ง ดูดิ เราวิ่งไม่ทัน ต้องใช้ jetpack อะ นี่ตอนนี้ jetpack เราหาย โอ้โห ขอบคุณนะม้า ขอบคุณมาก เดี๋ยวเราออกกัน โอ้โห ดูม้าดิมันวิ่ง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 โอ้ไม่ลงอีก ไม่ลงอีกนะทุกคน ไม่ลง ไม่ลง อ่ะ ปล่อยให้มันวิ่งไปก็แล้วกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ